อำเภอบางละมุงได้จัดระเบียบวินรถจักรยานยนต์รับจ้างนะคะโดยเปิดลงทะเบียนใหม่ทั่วพื้นที่เพื่อคงสิทธิการเป็นผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์สาธารณะค่ะ สืบเนื่องจากคณะอนุกรรมการประจำท้องถิ่นอำเภอบางละมุงได้ดำเนินการจัดระเบียบวินรถจักรยานยนต์รับจ้างให้เป็นปัจจุบันนะคะเพื่อให้ผู้ประกอบอาชีพขับขี่รถจักรยานยนต์สาธารณะสามารถประกอบอาชีพได้โดยถูกต้องตามกฎหมายเกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยและความปลอดภัยกับผู้ใช้บริการจึงให้วินรถจักรยานยนต์รับจ้างทุกวินในเขตพื้นที่อำเภอบางละมุงมาลงทะเบียนใหม่ทั้งหมดค่ะเพื่อแจ้งความประสงค์ขอจัดตั้งสถานที่ตั้งวินขอหนังสือรับรองการใช้รถจักรยานยนต์สาธารณะและให้ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์สาธารณะมารายงานตัวเพื่อคงสิทธิการเป็นผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์สาธารณะ ซึ่งล่าสุดเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรสถานีตำรวจภูธรบางละมุงเปิดโต๊ะรับลงทะเบียนวินจักรยานยนต์รับจ้างนะคะที่ศาลาประชาคมชั้นสองที่ว่าการอำเภอบางละมุงระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง ตุลาคมตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาโดยให้ผู้ขับขี่และก็สมาชิกในแต่ละวินมาพร้อมกันทั้งหมดเพื่อที่จะกรอกข้อมูลและตรวจสอบรายชื่อใหม่ป้องกันความซ้ำซ้อนและความสับสนส่วนวินจักรยานยนต์ในพื้นที่สถานีตำรวจภูธรหนองปลือสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยาและสถานีตำรวจภูธรห้วยใหญ่ก็ให้ไปรายงานตัวตามวันเวลาและสถานที่ที่แต่ละโรงพักกำหนดหากไม่มารายงานตัวภายในกำหนดก็จะถือว่าไม่ประสงค์ประกอบอาชีพขับขี่รถจักรยานยนต์สาธารณะและจะถูกถอดชื่อออกจากบัญชีรายชื่อผู้ขับขี่ตามสถานที่ตั้งวินนั้นๆด้วยค่ะ